ปวีณามาแล้วดราม่าโตโน่เจ็บจี๊ดปวีณาเตือนโตโน่เมื่อเลือกจะทำดีต้องไม่เป็นภาระปวีณาแนะโตโน่เมื่อคุณเลือกจะทำความดีก็ไม่ควรจะเป็นภาระเพราะการทำความดีมีหลายวิธีระบุชัดวันนี้นายคือภาระพร้อมส่งกำลังใจให้ จากกรณีมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมว่ายข้ามแม่น้ำโขงของดาราหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์อายุ สามสิบหก ปีเพื่อการกุศลหารายได้ช่วยโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวและโรงพยาบาลน นครพนม ภายใต้ชื่อโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ระยะทางไปกับ สิบห้า กิโลในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาหกห้า นั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกห้า นางสาวปวีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ติ๊กต็อกของนายมาร์คพิทบูที่ท้าว่ายน้ำคนเดียวไม่เดือดร้อนภาระใครพร้อมระบุข้อความว่าภาคินแอนภาระเมื่อคุณเลือกจะทำความดีก็ไม่ควรจะเป็นภาระเพราะการทำความดีมีหลายวิธีณภาคินส่งกำลังใจให้ณภาคิน ทั้งนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคนเขาทำดีแต่มาตำหนิปากราน้ำจริงๆโดยสสปวีณาตอบกลับว่าทำดีก็ดีแล้วแต่ทำให้เป็นภาระควรดูวิธีอื่นในการทำดีเพราะวันนี้ภาคินนายคือภาระนะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของดราม่าเรื่องของที่คุณโตโน่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงก็พรุ่งนี้แล้วนะครับจะทำการว่ายก็ล่าสุดนี้ก็ปวีณานะครับนางสาวปวีณาก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นสสแล้วก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นมีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังครับ